เรตติ้งทะลุเพดาน คิวงานแน่นเอี๊ยดปังไม่ไหว หมอลำคู่รัก แพรวพราว แสงทองกับหอยอบฟินแลนด์ที่มีน้องนาริตะลูกสาวเป็นลูกไม้ใต้ต้น FC ชอบมาก มากอล่าสุดทั้งคู่ต้องถอยรถหกล้อคอนเทนเนอร์ เพื่อขนชุด อุปกรณ์การแสดงต่างๆ เพราะคิวงานการโชว์อลังขึ้นเรื่อยๆ รถที่มีอยู่รับมือไม่ไหว และว่ายินดีต้อนรับลูกชายสุดหล่อคันใหม่ ประจำบ้านแสงทองฟินแลนด์ ขนชุด อุปกรณ์ต่างเพื่อการแสดงที่อลังการงานสร้างยิ่งขึ้นกว่าเดิม รถคันนี้ขี่แล้วรวย ปังปังขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางได้อเรียกว่า ฝนฟ้าไม่เป็นอุปสรรคสำหรับแสงทองฟินแลนด์คิวแน่นเต็มเดือนยาวๆไปเลยจ้าโครเมียม แพรวพราว แสงทองข่าวข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่งแพรวพราวแสงทอง